สวัสดีครับเพื่อนๆมาให้ความรู้ครับวันนี้ รถเป็น Fortuner นะครับ ปี 09 นะครับ ในกรณีที่น้ำ หยดลงตรงเท้านะครับ ผมเช็ดเท้า สาเหตุหลักๆเลยอ่ะมันจะเป็นจาก ตัวนี้ครับเนี่ยจะเป็นสายยาง เราแกะผมออกมานะ แล้วดึงออกนะครับเนี่ย ดึงออกมาเลย นะครับ มันจะมี ปุ๊บพอดึงออกปุ๊บนะ เพื่อนเห็นปะมันจะเป็นไอตัวเนี้ยครับ เป็นรูระบายมาจากแอร์ครับ ตรงนี้มันเกิดการตันอยู่ข้างในนะ เราใช้อะไรแหลมๆไอ้ลวดยาวๆหน่อยลวดหรืออะไรเงี้ยครับ แทงเข้าไปนะครับ มันก็มีน้ำพุ่งออกมาแล้วก็สวมไอ้ตัวนี้เข้าไว้เหมือนเดิม ครับ แล้วเรามาดูที่พื้น ถ้าตอนแรกมันไม่มีพื้นมันไม่มีน้ำหยดดู มันไหลออกมา พวกสิ่งสกปรกนะครับ เนี่ยไหลออกมา โอ้โหยาวเลย นี่นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับกรณีน้ำหยดลงพื้นเท้านะครับ เนี่ย เราแก้ที่ตัวนี้แหละ นี่ไม่ต้องไปถึงช่างหรอก ดูดิเอาผมว่าโอ้โหเพิ่งขี่มาเมื่อกี้จอดโอ้โห เฮ้ยทำไมน้ำหยดว้าอะไรเงี้ยก็เลยเปิดดู นะครับเป็นที่ตัวนี้นะ เปิดเลยเนี่ยดึงออกนะครับ เนี่ยครับ ตัวเนี้ยมันตัน เราเลยต้องหาอะไรมาแยงมันนะครับ เพื่อให้ น้ำมันระบายเข้าไปในรูนี้ได้ เพื่อได้หยดไปลงที่พื้นรถนะครับ นี่เลยตัวนี้ ฝากด้วยครับเห็นว่ามันหยดเนี้ย อย่างเงี้ยคือมันก็หยดลงพื้นที่เราจอดปกติไงแต่ถ้าเกิดมัน ไม่ไปไหนอะมันก็อยู่ในเนี้ยเต็มเลย แล้วทีนี้มันก็หารูระบายไง ขี่รถไปเข้าโค้งได้ยินเสียงน้ำก็ช็อกอะคืออันนี้เลย นะครับฝากไปด้วยฝากไปด้วย ครับสำหรับ Fortuner นะ หรือว่ายี่ห้ออื่นอาจจะเป็นเหมือนกันแหละครับ คือแก้ตรงนี้แหละ ครับ โอ้ยตอนแรกก็เครียดเลย เอ๊ะมาเกิดอะไรขึ้นวะ เป็นตัวนี้นะโอ้โหดูระบายมา เพียบเลย แจ๋วแจ๋วแจ๋วนะครับไหลไปนู่นนะ หายแล้วสบายใจแล้ว โอ้โหเยี่ยมเลย โอเคครับ เปิดออกมาเลยครับเนี่ยเก๊ะเนี่ยมันเข้าง่ายออกง่ายอยู่แล้วครับ โอเคครับขอบคุณมากนะครับไปแล้วครับ